รอคำตอบรูปรอห้าครับพี่ชายผมจะได้หารถขึ้นไปครับ
คืออย่างนี้นะครับคือพี่ครับสมมุติว่าราคารูปของพี่เนี่ยราคาหลักหมื่นสมมติว่าปกติผมเคยซื้ออยู่สี่ห้าหมื่นพี่พี่ชายอาจจะตอบมาราคาแสนสองผมอาจจะซื้อได้เกินจากที่เคยซื้อบ้างหรือว่าอาจจะซื้อต่ำกว่าอันนั้นน่ะคือเกณฑ์แต่สิ่งที่สำคัญคือผมไม่ได้เห็นของสมมติว่าผมต่อราคาพี่ไป พี่หกหมื่นห้าได้ไหมครับพี่บอกโอเคแต่พอเอามาปุ๊บรูปมันอาจจะขาดมันอาจจะมี ผมไม่รู้จริงๆเพราะฉะนั้นการลั่นราคาออกไปเนี่ย ผมไม่กล้าลั่นผมไม่กล้าบอกผมไม่กล้า ต่อรองทางโทรศัพท์ จากประสบการณ์ผมผมเคยผิดพลาดแล้วมันผิดใจกันมันไม่มีประโยชน์เอาว่าอย่างนี้ ถ้าพี่ชายกลัวเสียเวลาพี่ชายตัดผมออกไปแต่ถ้าเกิดพี่ชายคิดว่าผมตั้งใจซื้อพี่จริงๆพี่เอาเข้ามาราคาไม่ถูกใจพี่พี่เอากลับผมไม่เคยโกรธลูกค้านะครับผมเต็มที่กับทุกเคส ผมตั้งใจทำงานจริงๆเพราะฉะนั้นพี่ใส่ราคาผมต่อราคาจบเนาะแต่ขอให้ผมได้เห็นแค่นั้นเองแต่ถ้าเกิดผมไม่เห็นผมไม่รู้จะต่อพี่ยังไงต่อไปราคาสูงพอเอามามันไม่ตรงกันมันกลายเป็นข้อผิดใจกัน นะครับด้วยความยินดีพี่ตัดสินใจได้ผมยินดีนะครับยินดีมากๆสุดท้ายราคาก็ต้องเห็นเพราะเราไม่เคยซื้อขายกันไง แต่ถ้าเกิดเราเคยซื้อขายกันความชัดเจนมันเกิดขึ้นแน่นอนมันง่ายขึ้นนะครับนะอันนี้อยากให้เข้าใจผมจริงๆนะครับที่ผมไม่ได้ลั่นราคาต่อไปเพราะเหตุผลนี้นะครับเนาะ
นะคะพี่เขาบอกว่าครับพี่ผมจะได้ขึ้นไปครับผมเข้าใจครับเขาเข้าใจพี่ครับโอเค
เนาะ อันนี้ผมรบกวนพี่จริงๆนะครับเนาะอยากให้เข้าใจผมจริงๆนะครับเนาะเราจะได้แบบเนาะอย่างน้อยก็ นั่นนะครับ